จะเป็นยังไงถ้าวันหนึ่งดาราสแตนอินของดาราดังลุกขึ้นมาสวมบทบาทและอยากจะเป็นดาราดังเสียเอง สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกเรื่อง The Stand In หนังปี สองพันยี่สิบ นำแสดงโดยดรู แบร์รี่มอร์ ที เจ มิลเลอร์ และไมเคิล ซีเกน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่การบรรยายถึงความโด่งดังของดาราตลกสาวแคนดี้ โดยมุกยอดฮิตของเธอคือการตลกเจ็บตัว และวลีโดนจังๆเจ็บจริงๆ ซึ่งหนังทุกเรื่องของเธอนั้นก็กอบโกยเงินได้อย่างมหาศาล ปัจจุบันขณะที่แคนดี้มากองถ่าย เธอก็ไม่ยอมออกจากรถแต่งตัว จนผู้กำกับต้องซ้อมกับพอลล่า นักแสดงแทน หรือสแตนอินของแคนดี้ไปก่อน ซึ่งหล่อนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครสนใจหล่อนเลย ดาลูอิส ผู้จัดการส่วนตัวของแคนดี้ หลังจากโดนผู้กำกับด่า เขาก็เดินมาเรียกแคนดี้ให้ไปถ่ายทำ แต่เธอก็ทำเป็นไม่สนใจ จนพอลล่ามาขอร้อง เนื่องจากผู้กำกับจะเรียกเมลิซ่าแมคคาที่มาแสดงแทน แล้วหล่อนก็จะต้องตกงาน เพราะหน้าตาไม่เหมือนกับเมลิซ่าเลยนั่นเอง สุดท้ายแคนดี้จึงยอมมาถ่ายทำ ทำให้หล่อนดีใจมากทว่ามันก็เกิดเรื่องขึ้น เพราะดาราสาวที่แสดงด้วยดันผิดคิว เอารูปปั้นแมวหินอ่อนมาตีแคนดี้ แทนที่จะเป็นขวดเปล่า ดาราสาวเลยอ้างว่าเป็นเพราะไม่ได้กินข้าวเช้าก็เลยมึนๆ ส่วนแคนดี้ เธอโมโหมาก และด่ากราดอาละวาดไปทั่วกอง สุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้น เนื่องจากจังหวะที่ลูอิสมาห้ามเธอ เธอได้ปาขวดใส่เขา แต่เขาก็หลบทันทว่าเศษแก้วดันไปโดนตาของดาราสาวแทน แถมแคนดี้ยังเห็นอีกด้วยว่าหนึ่งในกองถ่ายเด็กถ่ายเหตุการณ์นี้ไว้ด้วย ก็เลยทำให้เธอสติแตกครับ ห้าปีต่อมาหลังจากเหตุการณ์เช้าโชว์นั้น ข่าวก็นำเสนอว่าแคนดี้ตกอับ และไม่เคยโผล่หน้าไปเจอใครอีกเลย แถมตอนนี้เธอก็ต้องซวย เนื่องจากไม่ได้ยื่นชำระภาษีเงินได้ และไม่ไปขึ้นศาลอีก จึงถูกตัดสินให้เข้ารับการบำบัด เก้าสิบ วัน ด้านแคนดี้ เธอมีงานอดิเรกใหม่ คือเขียนเว็บเกี่ยวกับงานไม้ ซึ่งพอเธอดูข่าวว่าต้องเข้ารับการบำบัด เธอก็โทรหาสตีฟ เพื่อนในบล็อกที่ชื่นชอบงานไม้เหมือนกัน ว่าเธอจะหายหน้าหายตาไปสัก สองถึงสาม เดือน แน่นอนว่าเขาไม่อยากให้เธอหายไป เลยอ้อนเธอ ทำให้เธอคิดอะไรได้บางอย่าง ดังนั้นพอลูอิสโทรมาหาเธอ เพื่อชักชวนเธอให้กลับเข้าสู่วงการ เธอจึงเปลี่ยนเรื่อง โดยให้เขาหาตัวพอลล่าให้เธอหน่อย ด้านพอลล่า ตอนนี้หล่อนตกอับ ถึงขนาดต้องนอนในรถ แต่ก็พยายามออดิชั่นเป็นดาราอยู่ แต่ก็ไม่มีงานเลย จนวันนี้หล่อนได้รับข่าวดี ว่าลูอิสกำลังหาตัวหล่อน เพื่อไปแสดงหนังฉบับรีเมคของแคนดี้ ทำให้หล่อนดีใจมาก เมื่อพอลล่าได้มาเจอแคนดี้ที่บ้านของเธอ หล่อนก็ตกใจ เพราะแคนดี้ดูเปลี่ยนไปมากว่าแล้วแคนดี้ก็เข้าเรื่องโดยจะจ้างให้หล่อนไปเข้ารับการบำบัดแทนทำให้หล่อนตกใจจึงพยายามปฏิเสธแล้วก็ได้รู้อดีตของแคนดี้ด้วยว่าในงานแสดงครั้งแรกเธอได้รับบทช่างไม้ในหนังตลกเรื่องหนึ่งแต่นางเอกดันไม่มาเข้าฉากเธอเลยเสนอว่าจะเล่นฉากตลกเจ็บตัวนั่นเองนั่นเลยทำให้เธอดังเป็นพลุแตกทว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากเป็นนักแสดงเลยและไม่อยากจะมีชื่อเสียงด้วยเธอชื่นชอบงานทำเฟอร์นิเจอร์ไม้มากกว่า พอพอลล่าได้ฟังเธอสาธยายสุดท้ายหล่อนก็รับปากว่าจะเข้ารับการบำบัดแทนโดยมีข้อแม้ว่าถ้าจบการบำบัดแล้วแคนดี้จะต้องกลับไปแสดงต่อซึ่งเธอก็ตอบตกลงด้านพอลล่าที่ตอนนี้รับบทเป็นแคนดี้เพื่อเข้ารับการบำบัดหล่อนได้รับข่าวดีจากเพื่อนที่มาบำบัดด้วยกันว่าผู้กำกับต้องการให้แคนดี้กลับมาแสดงหนังแต่หนังจะเริ่มถ่ายทำเร็วๆนี้ทำให้หล่อนเสียดายเพราะต้องอยู่ในนี้ถึงสามเดือนเพื่อนเลยแอบกระซิบว่าถ้าทำตัวดีๆแค่ สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะได้ออกจากที่นี่แล้วดังนั้นหล่อนจึงแสร้งทำตัวดีๆในวันถัดๆไป ส่วนแคนดี้ช่วงเวลานี้เธอมีความสุขมากเพราะได้ทำเฟอร์นิเจอร์อย่างที่เธอต้องการ สามสัปดาห์ต่อมาในที่สุดการบำบัดก็จบลงพอลล่าจึงรีบนำข่าวดีเรื่องงานแสดงไปบอกให้แคนดี้รู้ว่าวันศุกร์นี้จะเริ่มถ่ายทำฉากแรกแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะคืนนั้นเธอได้นัดสตีฟไว้แล้วอีกอย่างเธอก็ไม่สนใจการแสดงแล้วด้วยตอนนี้เธอกำลังมีความสุขดีกับชีวิตการเป็นช่างไม้จากนั้นก็เล่าเรื่องสตีฟหนุ่มที่เธอชื่นชอบและคลั่งไคล้ไม้เหมือนเธอให้หล่อนฟังแต่หล่อนดูจะไม่พอใจที่แคนดี้ปฏิเสธงานแสดงเมื่อวันศุกร์มาถึงขณะแคนดี้กำลังเตรียมตัวจะไปเดทกับสตีฟพอลล่าก็พยายามล็อกอินด้วย ไอ ดี ของสตีฟซึ่งก็เดารหัสอยู่นานจนล็อกอินได้ว่าแล้วก็ส่งข้อความไปหลอกแคนดี้ว่าสตีฟแต่งงานแล้วแถมภรรยาก็รู้เรื่องของเธอด้วยและขอร้องว่าห้ามติดต่อกลับมาอีกทำให้เธอเสียใจแม้พอลล่าจะรู้สึกไม่ดีในสิ่งที่ทำแต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าทำเพื่องานและเงินทว่าตกดึกสตีฟก็โทรมาหาแคนดี้โชคดีที่เธอหลับอยู่พอลล่าจึงมารับสายแทนโดยเขาบอกว่าถ้าเธอไม่มาเขาจะโทรมาเรื่อยๆดังนั้นพอลล่าจึงต้องปลอมตัวเป็นแคนดี้และไปพบเขาแทน เมื่อพอลล่าได้เจอกับสตีฟทีแรกหล่อนก็กล่าวว่าจะรีบตัดความสัมพันธ์แต่พอคุยไปคุยมาแล้วได้รู้ว่าเขานิสัยดีหล่อนจึงพูดคุยกับเขาอยู่นานซึ่งก่อนจะกลับหล่อนก็บอกว่าได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อกันว่าเขาจะได้คุยกับแคนดี้ด้วยตกดึกพอลล่าที่ตอนนี้มาอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ของแคนดี้ก็พบว่าลูอิสโทรมาแต่แคนดี้ก็ไม่สนใจหล่อนจึงรับสายแทนจนได้รู้ว่ามีรายการนัดสัมภาษณ์แคนดี้เร็วๆนี้แต่แคนดี้ก็ปฏิเสธที่จะไปหล่อนจึงโน้มน้าวปนขู่ว่าหล่อนอุตส่าห์ไปบำบัดแทนดังนั้นเธอต้องไปตามที่ให้สัญญาไว้สุดท้ายแคนดี้เลยตอบตกลง ณวันนัดสัมภาษณ์แคนดี้ก็เกิดงอแงไม่ยอมไปทำให้พอลล่าที่ตามมาโมโหมาก แล้วภาพก็ตัดมาที่พอลล่าหล่อนปลอมตัวเป็นแคนดี้มาออกรายการแทนซึ่งทีแรกหล่อนก็ประหม่าและเคอะเขินอยู่บ้างแถมยังได้เจอกับดาราสาวที่แคนดี้เคยทำตาบอดอีกต่างหากหล่อนจึงรีบขอโทษทำให้ดาราสาวตกใจรวมถึงผู้ชมทั้งบ้านด้วยที่แคนดี้นิสัยดีขึ้นดังนั้นพอจบรายการลูอิสเลยบอกว่ามีรายการติดต่อมามากมายทำให้พอลล่าดีใจมากซึ่งพอกลับมาที่คฤหาสน์หล่อนก็พบว่าสตีฟมาหาหล่อนจึงชวนเขาเข้ามาคุยกันด้านในเพื่อหลบนักข่าวซึ่งเขาก็ตกใจที่รู้ว่าตัวเองคุยกับดาราแถมเธอยังรวยมากอีกด้วย จากนั้นพอลล่าก็จะชวนเขาเข้าบ้านแต่พอเห็นว่าแคนดี้ยังไม่นอนหล่อนเลยไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาแทนซึ่งก่อนที่จะมีอะไรอะไรกันเขาก็เริ่มรู้สึกว่าหล่อนเปลี่ยนไป ด้านพอลล่าขณะที่หล่อนกำลังดีใจที่ทุกคนชื่นชอบหล่อนในบทบาทของแคนดี้แคนดี้ก็เดินเข้ามาหาหล่อนโดยมาขอบใจหล่อนและจะมอบเงินให้เพราะว่างานทั้งหมดได้จบลงแล้วแต่หล่อนก็หว่านล้อมเธอพอหล่อนเริ่มจะติดใจในบทบาทของแคนดี้ว่าหล่อนจะรับบทเป็นเธอให้อีกสักพักเพื่อที่จะได้มีเงินมาปลดหนี้ด้วยสุดท้ายแคนดี้ก็ตกลงตามนั้นพอลล่าเลยดีใจมากดังนั้นในเวลานี้พอลล่าในคราบแคนดี้จึงออกรายการดังไปทั่วทำให้หล่อนมีความสุขส่วนแคนดี้เธอก็มีความสุขเช่นกันเพราะได้ทำงานไม้ของเธออย่างสบายอารมณ์ หลายวันต่อมาแคนดี้ก็โชว์เก้าอี้ที่เธอเพิ่งทำเสร็จให้พอลล่าดูอย่างอารมณ์ดีต่างกับพอลล่าเพราะตอนนี้หล่อนเริ่มจะเบื่องานสังสรรค์ต่างๆนานาที่มีเข้ามาทุกวันทุกวันสักพักหล่อนก็พบว่าสตีฟส่งข้อความมาบอกโดยจะมาหาหล่อนคืนนี้ที่บ้านหล่อนจึงหลอกล่อให้แคนดี้ออกไปพักผ่อนหรือไปเที่ยวบ้างแต่ดูเหมือนเธอจะไม่ยอมออกไปไหนเลยแถมยังมาพูดจาดูถูกหล่อนอีกด้วยทำให้หล่อนโกรธจึงนำน้ำผลไม้ผสมยานอนหลับมาให้เธอดื่มโดยแกล้งขอโทษเธอที่หล่อนทำตัวงี่เง่าซึ่งเธอก็ไม่ถือโทษโกรธอะไรแล้วก็ดื่มน้ำผลไม้เข้าไปอย่างไม่ทันระวังดังนั้นพอเธอไม่ได้สติพอลล่าจึงนำเธอไปโยนทิ้งใกล้ๆห้องเก็บของในสวนครับ ตกดึกขณะพอลล่าทานดินเนอร์กับสตีฟเขาก็สารภาพว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ชื่อนี้เนื่องจากในอดีตวันที่เขาเมามากเขาได้ไปฉี่ใส่รูปปั้นเด็กหรืออนุสรณ์สถานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวแถมยังทำท่าเคารพแบบนาซีใส่รายชื่อที่ถูกฆ่าตายอีกซ้ำร้ายได้มีหญิงแก่ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยเลยกลายเป็นไวรัลในเน็ตนั่นเลยเป็นสาเหตุที่เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนงานนั่นเองจากนั้นเขาก็ชวนหล่อนไปมีชีวิตเรียบง่ายในเมืองเล็กๆโดยหล่อนจะได้มีสมาธิทำเฟอร์นิเจอร์ได้ทั้งวันส่วนเขาก็จะได้ทำงานเขียนหนังสือให้จบทำให้หล่อนอึ้งไปเพราะเมืองมันห่างไกลความเจริญมากแล้วก็หันไปคุยเรื่องที่หล่อนมีคนติดตามเกือบสี่ล้านคนบน ทวิตเตอร์ ให้ฟังกับเรื่องที่คนอยากให้หล่อนกลับเข้าสู่วงการสตีฟเลยอึ้งไปเพราะมันไม่เหมือนกับที่เคยคุยกันไว้จึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำซึ่งระหว่างรอพอลล่าก็พบว่าแคนดี้เข้ามาในบ้านและกำลังอาเจียนเอายาออกอยู่ด้วยความที่กลัวสตีฟรู้ก็เลยไล่ให้เขากลับไปโดยบอกว่าหล่อนแพ้อาหารแล้วก็หันมาคุยกับแคนดี้ที่เริ่มจะได้สติ ซึ่งแคนดี้ก็ฉุนมากที่พอลล่าทำกับเธอแบบนี้ ในล่าที่บอกว่าเป็นเพื่อนซี และการที่ใครสักคนจะมาปนเปื้อหล่อน ชื่นชอบหล่อน ก็เป็นเพราะทุกคนคิดว่าหล่อนเป็นแคนดี้ ดาราตลกผู้โด่งดังต่างหาก ใครจะไปสนใจดารา stand-in กากากัน ทำให้พอลล่าโมโห พอหล่อนพยายามมาทั้งชีวิต แต่ก็เป็นเหมือนกับที่แคนดี้ดูถูกจริงๆทว่าอย่างน้อย ตอนนี้ที่หล่อนรับบทเป็นแคนดี้ ผู้ชมทุกคนนั้นก็ชื่นชอบบทบาทแคนดี้ของหล่อน แคนดี้เลยแย้งว่านั่นคือเธอต่างหาก และเธอก็พอแล้วกับการแสดงบทเป็นแคนดี้บ้าๆบอๆนั่น จากนั้นเธอก็จะโทรไปบอกความจริงให้ทุกคนรู้ พอลล่าเลยใช้จานมาฟาดหัวเธอ พร้อมกับแกวะว่า โดนจังๆ เจ็บจริงๆ เป็นไงเจ็บดีไหมล่ะ แล้วก็ลากเธอไปนอกบ้าน ล็อกประตู พร้อมโทรไปแจ้งตำรวจ ว่ามีแฟนคลับที่ทำศัลยกรรมหน้าตาเหมือนกับแคนดี้บุกรุกบ้าน สุดท้ายแคนดี้ตัวจริงจึงถูกตำรวจจับไป ด้านแคนดี้ตัวจริง เธอไปหาลูอิส แล้วก็เล่าความจริงให้ฟัง ว่าเธอได้จ้างพอลล่า stand-in ไปบำบัด และช่วยเธอทำงานในช่วงที่ผ่านมา แต่ตอนนี้หล่อนกลับทรยศเธอ และอยากจะเป็นแคนดี้เสียเองทำให้ลูอิสอึ้งไป เมื่อรู้ว่าแคนดี้ที่นิสัยดีทำงานตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบเป็นตัวปลอม แต่เขาก็ตัดสินใจจะทำงานร่วมกับตัวปลอมต่อไป เพราะแท้จริงแล้วเขาก็ไม่ได้ชื่อว่าลูอิส อีกอย่างวงการนี้มันก็จอมปลอม แต่ในเมื่อแคนดี้ตัวปลอมยังทำงานและทำเงินได้ เขาก็จะเล่นตามน้ำไปกับหล่อน พร้อมกับไล่แคนดี้ตัวจริงออกจากห้องไป ส่วนสตีฟ แคนดี้ตัวปลอมหรือพอลล่าได้มาหาเขา และมอบเก้าอี้ที่แคนดี้ทำให้ทำให้เขารู้สึกแปลกๆ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ในตอนนี้ด้วย แต่หล่อนก็รีบจูบเขา และมีอะไรอะไรกันเพื่อกลบเกลื่อน ซึ่งหลังจากเสร็จกิจ หล่อนก็บอกเรื่องมีแฟนคลับโรคจิตหน้าตาเหมือนหล่อนบุกบ้าน พร้อมบอกให้เขาไปอยู่กับหล่อนที่คฤหาสน์ไม่ต้องมาอยู่อพาร์ตเมนต์ซอมซ่อแบบนี้ด้วยทำให้เขารู้สึกแปลกขึ้นไปอีก ยิ่งพอมาทานข้าวด้วยกัน หล่อนก็ชอบที่มีคนมารุมล้อมทำให้เขาโดนทักว่าไปฉี่รดรูปปั้น จึงขอตัวกลับบ้านไปก่อน เมื่อสตีฟกลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่ามีคนบุกรุก จึงฉีดสเปรย์ใส่หน้าทันที พร้อมกับจะโทรแจ้งตำรวจ แต่คนบุกรุกนั้นก็คือแคนดี้ เธอจึงบอกว่าอย่าโทร และนี่คือบ้านของเธอ เธอแค่มาเอาเครื่องมือกับชุดทำงานเท่านั้นทำให้สตีฟอึ้งไปเมื่อได้รู้ชื่อจริงของเธอ ซึ่งเหมือนกับชื่อที่เขารู้จักตอนคุยในเว็บช่างไม้ ทันใดนั้นพอลล่าก็โผล่มา และบอกให้เขารีบโทรแจ้งตำรวจ แต่เขาก็ไม่ยอมฟังหล่อน เพราะเสียงของแคนดี้เหมือนกับคนที่คุยเรื่องเฟอร์นิเจอร์ไม้กับเขามาตลอด สุดท้ายเลยได้รู้ความจริง ว่าคนที่เขาคบอยู่คือพอลล่า stand-in ของแคนดี้ ส่วนแคนดี้ก็จำเสียงของเขาได้เช่นกัน ว่าเขาคือสตีฟ และก็โมโหพอลล่ามาก ที่นอกจากมาแย่งอาชีพและชีวิตของเธอไปแล้ว ยังจะมาแย่งชายคนที่เธอรักมากที่สุดไปอีกด้วย แล้วเธอก็เดินออกจากบ้านไปครับ ส่วนสตีฟพอหายอึ้งเขาก็ออกจากบ้านตามแคนดี้ไป และหันมาบอกกับพอลล่าด้วยว่า ในตอนนี้หล่อนไม่ใช่ทั้งแคนดี้หรือพอลล่า และเขาก็ดีใจที่หล่อนไม่ใช่แคนดี้ที่เขาหลงรัก ส่วนแคนดี้นั้นเมื่อได้มาคุยกับสตีฟที่อพาร์ตเมนต์ของเขา ทั้งคู่ก็รู้สึกดี เพราะได้คุยกันเรื่องเฟอร์นิเจอร์ไม้อย่างมีความสุข ด้านพอลล่า หล่อนตกลงรับงานแสดงหนังฉบับรีเมคของแคนดี้ แต่พอถึงเวลาจะต้องแสดงจริงๆ หล่อนก็ทำไม่ได้ เพราะผู้กำกับเพิ่งจะให้บทหล่อนเมื่อคืน ทำให้หล่อนยังตีบทไม่แตก ซึ่งผู้กำกับก็งุนงง เลยอธิบายว่านี่เป็นงานง่ายๆ แค่ปีนไปบนกองฟาง และกระโดดลงมาหน้าจิ้มอึ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรไปมากกว่านี้ แต่หล่อนก็แสดงไม่ได้จริงๆ เพราะเหมือนกับว่าหล่อนไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรเลย แค่ทุกคนอยากเห็นฉากที่หล่อนเจ็บตัวเท่านั้น จึงขอตัวผู้จัดการสักครู่หนึ่งครับ ด้านสตีฟ เขาถามแคนดี้ว่าจะแจ้งความพอลล่าหรือเปล่า ซึ่งเธอก็ปฏิเสธ ทำให้เขาตกใจ พอหล่อนขโมยทั้งบ้าน งาน และทุกอย่างของเธอไป เธอเลยบอกว่าเธอไม่ได้อยากได้มันคืน และไม่เคยชอบชีวิตแบบนั้นเลย ส่วนเรื่องงาน ตอนนี้เธอก็ชอบมากที่จะได้เล่นเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เขาดีใจ และมั่นใจว่าเธอเป็นคนที่เคยคุยกับเขาจริงๆ ทว่าขณะทั้งคู่จะมีอะไรอะไรกัน พอลล่าก็มาหาเธอ และบอกว่าหล่อนแสดงไม่ได้จริงๆ หล่อนไม่ใช่นักแสดงที่มีพรสวรรค์อย่างเธอ เธอเลยปลอบหล่อน ว่าที่หล่อนปลอมเป็นเธอตั้งหลายสัปดาห์ นั่นก็ถือว่าเป็นการแสดงแบบหนึ่ง และตอนนี้คนที่อยู่ต่อหน้าเธอก็คือแคนดี้ คนที่ทุกคนต้องการ ส่วนเธอก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น พอลล่าจึงเสียใจมาก แล้วก็โดนแคนดี้ต่อยท้องก่อนกลับไป พอเธอโมโหเรื่องที่หล่อนมาแย่งสตีฟไปนั่นเอง ดังนั้นพอลล่าจึงต้องกลับไปสวมบทบาทของแคนดี้ต่อ และไปกระโดดกองฟางหน้าจิ้มอึวัวอยู่หลายเทคกว่าจะผ่านครับ หนึ่งปีผ่านไป ตอนนี้พอลล่าในบทบาทแคนดี้มีทุกอย่าง หล่อนรวย มีชื่อเสียง มีหนุ่มเคียงข้างกาย แต่หล่อนกลับไม่มีความสุขเลย ดังนั้นพอเจอช่างภาพถ่ายหน้าหล่อนใกล้ๆ หล่อนจึงโมโหมาก และตรงเข้าไปเล่นงานช่างภาพทันที ส่วนแคนดี้ ในตอนนี้เธอมีความสุขมาก ที่ได้เปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์อย่างที่เธอตั้งใจไว้ แถมยังได้อยู่กับคนที่เธอรัก อย่างเมืองเล็กๆ ที่เธอเคยฝันเอาไว้ด้วยครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของดาราตลกสาวชื่อว่าแคนดี้ วันหนึ่งเธอเกิดเบื่องานแสดง จึงเก็บตัวเป็นเวลา ห้า ปี แต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องไปบำบัด จึงจ้าง stand-in ของเธอไปแทน รวมถึงไปออกรายการอื่นๆแทนเธอด้วย ทำให้ stand-in อยากจะเป็นแคนดี้ตัวจริง จึงทำทุกวิถีทางที่จะกำจัดเธอ รวมถึงแย่งแฟนของเธอไปด้วย แต่สุดท้าย stand-in ก็ได้รู้ว่าวงการบันเทิงมันอยู่ยาก จึงไปขอร้องให้เธอกลับมา แต่เธอก็ไม่สนใจอาชีพดาราแล้ว เพราะตอนนี้เธอได้อยู่กับคนที่เธอรัก และงานที่เธอชอบ ทำให้ stand-in ต้องอยู่ในวงการบันเทิงที่หล่อนเกลียดต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Stand In ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี สี่จุดหก คะแนน และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ